ไฮโซลูกนัทจูงมือแฟนสาวเข้าพิธีวิวาห์ดูดดื่มท่ามกลางบรรยากาศสุดชื่นมื่นเรียกว่าหลังจากที่ไฮโซลูกนัทเปิดตัวว่าที่แฟนสาวที่พบรักกันในช่วงที่ไปร่วมชุมนุมม็อบซึ่งทั้งคู่รักกันจริงจังถึงขั้นจูงมือกันจดทะเบียนสมรสแสดงการเป็นสามีภรรยากันอย่างถูกต้องตามกฎหมายและล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ภาพงานฉลองวิวาห์เล็กๆของตนเองและภรรยาแอนนาหทัยรัตน์ในบรรยากาศเป็นกันเองที่ถูกจัดขึ้นที่โรงแรมสุโขทัยโดยงานนี้มีเฉพาะเพื่อนฝูงและผู้ใหญ่ที่รู้จักในแวดวงต่างๆรวมไปกับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองแม้ว่าความรักของทั้งคู่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาไม่ถึงปีแต่ก็โชว์ให้โลกรู้ว่านี่แหละรักแท้ถึงขั้นตกลงใช้ชีวิตร่วมกันเรียบร้อยแล้วขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ